มาดู มาดูพรรคประชาชนกันหน่อย พรรคประชาชนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็พยายามเป็นอย่างมากที่จะพลิกเกมเพราะอะไรครับ หลังจากเปิดตัว ว่าที่รัฐมนตรีซึ่งคิดว่าจะเป็นทีเด็ดทีขาดนะ คิดว่าจะเป็นทีเด็ดแต่ปรากฏว่ามันไม่เด็ดนะฮะ มันเด็ดคะแนนลงนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นทีเด็ดที่จะได้คะแนน นะไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะคนแรก นะเปิดตัวรัฐมนตรีว่าการ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมครับคุณมุนินทร์พงษาปาน ก็คิดว่าคนจะฮือฮาเพราะเป็นถึงอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่ปรากฏว่าการเปิดตัว อาจารย์มุนินมาเนี่ย มันไปขัดแย้งกับทิศทางที่แกนนำพรรคประชาชนกำลังนำเสนอกับสังคมว่าเราไม่มีนโยบายรอบนี้เราไม่มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่ภาพลักษณ์ของอาจารย์มุนินทร์พงษาปานเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่แข็งขันมากคนหนึ่งนักกฎหมายที่แข็งขันมากคนหนึ่งในการที่จะ จัดการ แก้ไขหรือยกเลิกหรือมีทัศนคติที่บอกว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบสองเป็นกฎหมายที่มีปัญหา นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักโทษคดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยท่านก็เห็นด้วยว่าจะต้องนิรโทษกรรม นะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เลยไปย้อนแย้งกันไป นะเพราะการเปิดมามันเลยไม่ปัง มีแนวโน้มไปในทางพังเสียมากกว่า นะ วันที่สองเปิดตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะ คุณ พิสาร ก็ มีปัญหาอีกอย่างที่บอกไป ไม่ทันข้ามวันปวินก็มาแหกว่าที่ผ่านมามีประวัติอย่างไรบ้าง นะครับ วันที่สามเปิดตัว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ อนุชาติพวงสำลี คนก็ไปขุดมาอีก นี่แนวหน้าเราเนี่ยเจ้าแรกเลยขุดมาเนี่ยนะฮะ ขุดมาอีก คืออะไร คือ แนวคิดที่เขาเคยนำเสนอแล้วเขาเคยเอามาใช้กับโรงเรียนที่เขาบริหารอยู่ เรื่องการที่ไม่ต้องให้นักเรียนเคารพธงชาติ นะ เออเอาภาพของแนวหน้าขึ้นมาที่ที่ ทำเพจกันไว้น่ะ ของคนเนี้ย นักเรียนไม่ต้องสวดมนต์ ไม่ต้องเคารพธงชาติ ไม่ต้องเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารี ไม่สอนวิชาพระพุทธศาสนาเด็กไม่ต้องยืนเคารพธงชาติตอนเช้าไม่มีสวดมนต์ตอนเช้า แต่เขาบอกเขามีคำตอบในการอธิบาย ก็ปรากฏว่าพ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับแม้เราจะยอมรับว่าระบบการศึกษาบ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้องปฏิรูป แต่เราก็ไม่ถึงขนาดจะต้องไปรื้อทิ้ง ไอ้สิ่งที่มันเป็นกระบวนการในการกล่อมเกลาสั่งสอนลูกหลานของเรา ให้เติบโตมาเป็นเยาวชนที่ดี มีศีลมีธรรม มีความรับผิดชอบมีความรักชาติ ก็โดนอีก นะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ เปิดตัว รัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงพม.ชื่อว่า คุณณัฐยาบุญภักดี นะ คุณณัฐยาบุญภักดีนี่ก็เป็นเป็น เอ็น จี โอ เคยทำงานอยู่ในสสสนะกองทุนสร้างเสริมสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ นะ ประเด็นก็คือว่ามันก็มีประเด็นให้สังคมเนี่ยถกเถียงอีกว่า คนที่จะมาเป็นกระทรวงพม.เนี่ยนะครับต้องดูแลเรื่องเด็กครอบครัวเยาวชนสตรีเนี่ย นะ แต่ว่า ท่านก็มี ในประวัติของท่านเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่ว่า เขาถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญเลยนะ ในการผลักดันให้มีการแก้กฎหมายเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพ นะ ไอ้คำว่าเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพเนี่ย ทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่า ปกติคนเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ยก็ สูจิบัตรก็ลงว่าอะไร เด็กชาย เด็กชายปรเมศผู้โต แก่มาจนอายุจะหกสิบบัตรประชาชนก็ยังเขียนว่านายปรเมศผู้โต เพื่อนผม ไอ้ดำไอ้แดง นะ วันหนึ่งเนี่ยเอาละเขามีจิตใจแนวโน้มไปทางผู้หญิง นะภาษาชาวบ้าน เรียกว่าเป็นกระเทยเป็นสาวสองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่งตัวเป็นผู้หญิงเดินผ่านบางทีถ้าไม่รู้ ก็นึกว่าผู้หญิง แต่บัตรประชาชนเขายังใช้คำว่านายอยู่ มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะแก้กฎหมายให้ ถ้าใครอยากมีจิตใจเป็นผู้หญิงแล้วอยากเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อ จากนายเป็นนางสาวก็ได้เป็นเสรีภาพ หรือเคยเป็นผู้หญิง แต่ว่ามีจิตใจเป็นผู้ชายมีเพศสภาพเป็นผู้ชายอยากจะเปลี่ยนคำนำหน้า จากนางสาวเป็นนายก็ได้ เพราะมันเป็นเสรีภาพ ไอแนวคิดพวกนี้ โลกเขาเรียกว่าเป็นพวกโวก พวกโวกนี่ก่อปัญหามามากทั่วโลก คือจริงๆมันก็เป็นเสรีภาพแหละในการที่จะต่อต้านสิ่งเดิมๆอะไรต่างๆแต่ว่า ในวันที่มันมากเกินไปเนี่ยมันเริ่มเกิดปัญหาเช่นเดียวกันครับไอแนวคิดเรื่องของการเปลี่ยนชื่อตามเพศสภาพเนี่ยเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพเนี่ย มันก็ คนส่วนใหญ่ก็ค้านฮะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเปิดตัวมาแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้คะแนนอ่ะคือหวังจะได้คะแนนนะเออไม่ได้อ่ะ พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เขาก็พยายามจะพลิกเกมไง นะทีนี้ก่อนจะไปเรื่องพลิกเกมเนี่ย จะให้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่คุณหมอนะเตรียมไว้ได้อย่างคุณหมอออกมาพูดเรื่องว่า มันมีผลอย่างไรบ้างในทางการแพทย์มันน่าเป็นห่วงมันอันน่ากังวลอย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
จะเป็นผู้หญิงจะไปเปลี่ยนตัวเองเป็นเป็นนายก็ได้ มันมีผลในเรื่องของการแพทย์มากๆเลยนะ แล้วมันอันตรายถึงชีวิตด้วย สมมติโดนรถชนอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งปวดท้องอะไรสักอย่าง อ๋อ อันนี้มันเป็นนายนี่หว่า ตัดเรื่องท้องไปเลย ไปคิดถึงเรื่องอื่นแทน เพราะโลกของผู้ชายผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน คุณก็ไปเอ็กซเรย์ไป ซี ที อ้าวชิบหาย ท้องนี่แล้วทำไมนายถึงเสือกท้องได้วะ ผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับ แอล จี บี ที คิว ขึ้นเยอะมากๆแล้ว แต่ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเพศสภาพที่ถูกระบุมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นต่อการดูแลในระยะยาวหรือว่าการรักษาทางการแพทย์
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับจริงๆนะในวงการแพทย์เนี่ยมีบทความมีอะไรแบบนี้เยอะว่าถ้าหากว่ามันเราอนุญาตให้มีการเปลี่ยนแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเยอะแยะเลยนะโอเค อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งพึงพอใจ เพราะว่าได้ใช้คำนำหน้าชื่อตามความต้องการของตัวเองนะอันนี้อันนี้เราก็เข้าใจนะครับว่าบางทีเนี่ยผู้ชายที่อาจจะไปแปลงเพศแล้วสภาพจิตใจก็เป็นผู้หญิงเต็มที่นะ มันรู้สึกอาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วน ต่อการที่จะต้องไปบอกใครว่า เวลาไปโรงพยาบาลหรือไปโรงพักหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพวกที่รณรงค์เขาจะพูดมุมนี้ ว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ มนุษยชน นะแหมปรเมศเนี่ยนะโอ้โหไปแปลงเพศมาสมมติเดี๋ยวผมพูดตัวเองจะได้ไม่ต้องไปพาดพิงใครสวยเลย นะสวยเหมือนดาราแบบนางแบบเลยแต่พอว่าไปโรงพักไปเสียค่าปรับเอานายปรเมศโอ้โหมันมันสะเทือนใจ แบบนั้นเหรอ แล้วในมุมอื่นๆของคนอื่นๆที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับในแวดวง แอล จี บี ที คิว เขาก็มีผลกระทบเช่น ไปเข้าห้องน้ำ คุณผู้หญิงเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นผู้หญิงหลายคนก็บ่นให้ฟังว่า เวลาเข้าห้องน้ำของสุภาพสตรีเนี่ยนะครับเออ แล้วมีมีสาวสองซึ่งเขา ก็ยังดูเป็นผู้ชายอยู่อะแต่ผมยาวแต่คือมันก็เป็นความปลอดภัยใช่ไหมครับ มันเป็นความปลอดภัยของคุณสุภาพสตรี ถูกหรือไม่ นะ คือเนี่ยแหละครับพรรคประชาชนก็พยายามจะให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้และวันหนึ่งเนี่ยพอสังคมเริ่มเข้าใจมากขึ้นสังคมก็จะเอ๊ะไง แล้วไล่เรียงมาเลยเนี่ยเอาคนที่จะมาบริหารประเทศแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย แต่ละด้านแต่ละด้านเนี่ยนะครับ คือแทนที่มันจะปังอ่ะมันไม่ปังมันพังครับ คนก็ไปเปรียบเทียบไง เปรียบเทียบคุณพิสารที่จะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเปรียบเทียบกับคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรไม่มีประวัติอะไรด่างพร้อย นะครับ เปรียบเทียบกับคุณเอกนิติคุณสุปจี กับทีมงานของพรรคประชาชนเนี่ยโอ้ เปรียบเทียบแล้วมันสู้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอจะสู้พูดเรื่องทุนเทา มีส้มไม่มีเทามีเราไม่มีเทา มันก็ไม่ work อีก เพราะอะไรครับ ยังไม่ทันจะติดป้ายอะไรมากมายเลยว่ามีเราไม่มีเทาปรากฏว่ามีเราไม่มีเทาแต่พวกเราโดนจับเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับสีเทาสีดำซะแล้ว สองหมื่นล้านเนี่ยเทาไหมครับ อาจารย์นักวิชาการพวกส้มทั้งหลายนะไม่เห็นพูดเลยอะ ที่สื่อมีปัญหาส่วนบุคคลบอกโอ้ยวงการสื่อมันย่ำแย่เหลวแหลก พรรคประชาชนยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ใช่ไหม ผู้สมัครสสโดนจับเกี่ยวข้องกับฟอกเงิน สองหมื่นล้านเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ใช่ไหมเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหม เหมือนใครอ่ะหัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคอ่ะ ที่เคยร่วมรัฐบาลบอกว่ากรณีคลิปเสียงเป็นเรื่องส่วนตัว คนเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชม วันหนึ่งเนี่ย ผ่านเหตุการณ์ต่างๆทองมันจะลอกเรื่อยๆทองมันจะลอกออกลอกออก นะคือไปอยู่ใกล้กับคนที่มีบารมีคนดีคนเก่งที่ผู้คนให้ความเคารพมีบารมีมากๆเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยไอ้ความดีอะไรต่างๆเนี่ยนะบารมีของคนนั้นเนี่ยนะครับก็สาดแสงคลุม คนใกล้ชิดก็พอได้รับอานิสงส์ไปด้วย แล้วไปบอกว่าเป็น ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ แต่วันหนึ่งพิสูจน์แล้วว่าอาจจะไม่ใช่แหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอ มีทุนมีเราไม่มีเทามันไปไม่ได้ นะจะไปโจมตีเขาว่าพรรคนี้เทาเพราะถ่ายรูปกับคนนี้เขาก็ถามว่าคุณเท้งเคยถ่ายรูปกับคุณบุญยฤทธิ์ไหมอ่ะ แล้วนับไหมว่าเป็นเทาอ่ะบุญยฤทธิ์อ่ะ คุณพิธาก็เคยถ่ายอ่ะ เออ คือมันไปหักล้างเขาไม่ได้เด็ดขาด นะก็กลายเป็นแคมเปญที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร วันนี้ ก็ต้องพลิกเกม จากเคยด้อยค่าทหารวันนี้กลายมาเป็นพรรคที่รักทหารอย่างสุดจิตสุดใจ นะ